สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน จากพี่ Wanapa Danmark นะคะ อันนี้พี่ก็ลองของใหม่เนาะ เพราะว่าพี่ได้ประดิษฐ์ประดอยเมื่อวานนี้ นะคะ แล้วเราก็ เอามา ใส่ในรถแล้วก็ใส่โทรศัพท์ดูซิว่าตอนที่เราเหวี่ยง ถนนน่ะตอนที่เราเหวี่ยงตางโค้งตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้โทรศัพท์เราร่วงไหมเราโทรศัพท์ร่วง เราก็จะซื้อค่ะโอ้ยไม่ร่วงอ่ะทุกคน สุดยอดค่ะ สุดยอดมาก Wanapa ไม่ใช่ธรรมดา ประดิษฐ์ประดอยมาแล้วก็ดูสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้องไปแพ็คให้มันเข้ากันให้มันไม่ประเจิดประเจ้อเกินเนาะ นี่จะขับเร็วแค่ไหนจะเหวี่ยงแค่ไหนเดี๋ยวไปรอดูเหวี่ยงอีกรอบนึงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นไอ้รอบวงกลมค่ะรอบวงกลมสองครั้งค่ะก่อนที่เราจะลงมอเตอร์นะคะไปวงกลมมาอันที่สองค่ะเพราะว่า ไอ้ขับรอบวงกลมอันที่สองมันก็จะเหวี่ยงเหมือนกันและพี่จะคอยดูว่าโทรศัพท์ของพี่มันจะเหวี่ยงร่วงไหมถ้ามันเหวี่ยงร่วงนี่ก็ แสดงว่าการประดิษฐ์ประดอยเมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ผลค่ะทุกคนแต่พี่ลองดูแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ เหวี่ยงมันก็ไม่ร่วงค่ะโทรศัพท์พี่ก็ไม่ร่วงเนาะ ก็แสดงว่าฝีมือก็ใช้ได้อยู่ค่ะทุกคน นี่ประหยัดเงินตั้งเยอะเห็นไหมคะ สมองดีนะเนี่ย แจ๋ว เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วค่ะ รอบที่สองคอยดูซิว่าโทรศัพท์พี่จะเหวี่ยงไหม จะเหวี่ยงร่วงไหมแล้วค่ะ รอบวงกลมอันที่สองนะคะทุกคนเหวี่ยงเลยนี่เหวี่ยงแรงๆ Wanapa เหวี่ยงแรงๆ เหวี่ยง โอ้โหไม่ร่วงอะทุกคน สุดยอด สุดยอดค่ะแจ๋วมาก ค่ะ ตบมือให้กับตัวเองหน่อยเร็ว ขับรถและตบมือ <laughs> เจอตำรวจแล้วมึงหนาวแน่ Wanapa ใจเย็นเพิ่งได้ใบขับขี่มานะลูก รักษาใบขับขี่คุณไว้ โอเคค่ะทุกคนสอบผ่านค่ะ การทำขากล้องในรถของพี่ Wanapa Danmark สอบผ่านค่ะแจ๋วมากให้คะแนนร้อยหนึ่งเลย พี่ขอฝากช่อง Wanapa Danmark ให้เป็นช่องของสายตาทุกคนอีกช่องหนึ่งนะคะช่วยกดติดตามพี่แล้วก็กดดูคลิปย้อนหลังให้พี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ